ท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง การลอกคราบของกุ้ง ครับ เพราะว่ามานาเฮานี่เลี้ยงกุ้ง มีบ่อกุ้งครับ ก็เลยอยากศึกษาเพิ่มเติมเข้าไปว่ากุ้งมันมีวิธีการลอกคราบแนวใด นี่ครับกุ้ง เอากุ้งมาเลี้ยง ไว้ ที่ ตู้ นี่เป็นตู้ปลาเก่าครับ เฮามาเลี้ยงกุ้งนี่ครับกุ้ง ตัวนี้ลอกคราบแล้วครับนี่ลอกคราบแล้ว ลอกใหม่ๆเลย เฮาเฝ้ามาเมื่อวานก็เฝ้า ตอนเช้าก็เฝ้าครับ แต่ช่วงเที่ยงนี่ เฮา ไป กินข้าวเที่ยงกัน ปรากฏว่า มาเบิ่งแล้วครับ ด้านนี้ครับ มันลอกคราบออกมาแล้วครับ เนี่ย ลอกคราบแล้วมันก็ มาอยู่จุดนี้ ปรากฏว่ากุ้งตัวใหญ่กว่าเก่า เพราะว่ากุ้งมันเจริญเติบโตโดยการลอกคราบออกจากคราบเก่า แล้วก็มันก็ตัวใหญ่กว่าเก่า ตอนนี้ถ้าหากว่าเราไปจับเบิ่ง มันก็สิตัวนิ่มๆ คล้ายๆกับที่เราเคย ได้กุ้งอยู่บ่อเลี้ยงกุ้งครับ ปรากฏว่าอ้าว กุ้งคือตัวนิ่มๆ ก็แปลว่ามันเพิ่งลอกคราบออกมาใหม่ครับ ลักษณะตัวกุ้งที่ลอกคราบ พากันตื่นเต้นครับ อุตส่าห์เฝ้าเบิ่งว่ามันสิลอกคราบ พอดี เขาให้หลาน ทางโรงเรียนให้หลาน เลือกว่า ในการเลี้ยงสัตว์นี่ สิเอาหยังว่าซั่น หลานก็เลยว่าเอากุ้งก้ามกราม ลอกคราบ บังเอิญพอดีพอดี กุ้งมันลอกคราบให้เห็นครับ จากงานวิจัยนี่ก็ ทำให้ สำเร็จผลครับ นี่ครับเบิ่งไกลๆ เป็นหยังคือกั้นไว้ครับนี่ เป็นหยังคือมีการกั้นไว้ ที่กั้นไว้นี่เพราะว่า มันมีกุ้งอยู่นี่สองตัว นี่ครับอยู่นี่ตัวหนึ่ง อยู่ด้านในอยู่ในซอก หินก้อนนี้ มีกุ้งตัวหนึ่ง มันอาจจะลอกคราบคือกันเด้ครับ เพราะว่ากุ้งที่ลอกคราบมันก็ต้องหาที่กำบัง หาที่ที่เงียบสงบ ก็เลยเกรงว่ามันสิมารบกวนกัน เลยต้องหา หาที่กั้น ก็เป็นจริงครับ ตามที่ศึกษาจากที่ทางผู้เลี้ยงกุ้งเพิ่นบอกว่า ก่อนที่มันสิลอกคราบ มันก็ต้องหาที่เกาะ ที่เกาะข้างบน ที่เกาะข้างบนที่อยู่เหนือดิน เพราะว่ากุ้งมันหากินตามพื้นแม่นบ่ครับ พอมันไปเกาะแล้วมันก็ลอกคราบ ถ้าหากว่ามันลอกคราบอยู่กับพื้นบ่มีที่เกาะ กุ้งตัวอื่นก็สิมากิน เพราะว่ามันตัวนิ่ม ก็เป็นอาหารของกันและกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้บ่มีที่เกาะให้ ก็ต้องหาที่มากั้นให้ครับ ตัวนี้ก็อาจสิลอกคราบคือกันครับ ลองมาเบิ่งทางด้านนี้ครับ ลองเบิ่ง นี่ครับ นี่ตัวกุ้ง ตรงด้านนี้เห็นชัด ชัดเจนกว่าด้านนั้น นี่ครับ ตัวนี้ก็มันอยู่นิ่ง มันบ่ลอย ก็มีความคิดว่ามันจะต้องลอกคราบคือกันครับ เพราะว่ามันถึงเต็มที่แล้วมันสิเจริญเติบโต มันต้องลอกคราบนะครับ ครับ นี่คือคราบของกุ้งที่ว่าน่ะ ลอกออกทั้งหมดเลยครับ แม้แต่ก้ามก็ถอดออกมาหมด คราบหนวดแม่นหมดครับ ตื่นเต้นกัน แล้วด้านบนล่ะ ในนี่
เอามากดเร็วๆ มากด
เบิ่งมุมบนครับ ด้านข้าง นี่ครับ นี่ตัวจริงครับ ก็เลยทำให้เข้าใจว่ากุ้งที่อยู่ในบ่อเลี้ยงเนี่ย มันก็น่าสิมีการลอกคราบลักษณะเดียวกัน ก็ดีครับ โชคดีอยู่ที่ได้มาเบิ่งพฤติกรรม เบิ่งนิสัยกุ้ง เบิ่งมันอยู่จั่งใด มันกินจั่งใดก็สิเห็นครับ แต่ช่วงก่อนที่ลอกคราบมันนิ่ง นี่ครับ ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ ที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮา ก็ได้ความรู้ไปนำกันนะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามให้พ่อศักดิ์แม่แก้วแหน่เด้อครับเด้อ ตามที่บอกว่าแหละ มีอันใดดีๆ ก็สินำให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกคือเก่าแหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ